สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่วง Tea Time News นะครับเราได้อยู่กับ map ที่ใกล้เปิดใหม่ในวันที่ 14 นี้นะครับ บ้านเราอาจจะ 15 หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเขายังไม่ตั้งเวลาเขาดาวน์ที่แน่นอนเนาะ ส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นมันคืนวันเสาร์นะครับ หรือวันที่ 15 บ้านเรานี่เองเนาะก็คือเป็นวันอาทิตย์นั่นแหละ เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนึงเนาะ โดยตัวแบบนี้นะครับจะเป็นของ o t a d Mark เลยนะครับ ก็คือ Subscriber เอ้ยไม่ใช่ Subscriber YouTuber Streamer ช่องต่างชาตินั่นเองเนาะ ถ้าใครพอจะรู้จักก็จะเป็นตัวตึง Anime Fighter เก่านะครับ แล้วก็จะเป็น ผู้พัฒนาร่วมกับ d e l e p ใน map Anime Champion เนาะ โดยตัว map ตัวนี้รู้สึกว่าในใจนะครับ แอบคิดลึกๆว่าเขาอาจจะเปิดมาเอาแค่ตังค์เฉยๆนะเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยเหมือน Anime Champion เป๊ะๆเลยเนาะ แค่แบบเพิ่มระบบใหม่ๆมานิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ โดยรวมก็ยังเหมือน map เก่าอยู่ อันนี้เดี๋ยวเรารอดูตอนเกมเปิดแล้วก็อัปเดต1ก็น่าจะดีกว่านั่นเองเนาะ โดยตัว map เนี่ยได้เปิดให้เรามาทำ quest แล้วด้านขวามาเอ้ยขวามือขวามาเลยวะขวามือนี่เลยนะครับมันจะเป็นการหาเจ้าตัวแมวนะครับหรือว่าลูกบอล7ลูกเนาะแล้วก็จะมีเป็นการทำ damage นี่โดยที่ใครที่มาทำ quest หรือว่าทำอะไรก่อนเนี่ยก็จะได้เป็นตัวรับเพื่อที่จะเอามาเล่นช่วงต้นเกมให้มันเร็วขึ้นเนาะ ก็ทุกคนน่าจะเห็นกันอยู่แล้วว่ามีคนสอนลงไปแล้วนั่นเองไอสอนหาสอนแมวไอสอนหาแมวสอนหาดราก้อนบอลนั่นเองเนาะ ก็ลองไปดูในคลิป YouTube กันได้นะครับส่วนตัวก็เดี๋ยวว่าจะไปวิ่งเก็บอยู่นะครับแต่ก็ยังขี้เกียจอยู่เนาะอันนี้มาทำอัปเดตข่าวสารให้ฟังเนาะโดยตัว map Anime Rising ตัวนี้นะครับก็คล้ายๆกับแนว Anime Champion เนาะกับพวกแนว Simulator ต่างๆ ก็จะเป็นการจำไม่ได้ว่าต้องสุ่มตัวหรือว่าต้องมาปลุกตามพวกนี้เนาะน่าจะเป็นการสุ่มตัวด้วย แล้วก็มีโอกาสที่จะปลุกบอสด้วยนะครับเพราะว่าใน trailer ใน teaser เนี่ยก็จะมีบอกด้วยนั่นเองเนาะโดยที่ตัวเกมอย่างที่บอกไปว่าเขาให้ทำ quest ก็รีบเข้ามาทำกันนะครับเพื่อที่จะเริ่มต้นเกมได้ง่ายเนาะเอ๊ะเดี๋ยวนะเมื่อกี้เหมือนอ๋อมีให้เราต่อยเองด้วยนี่เลยนะครับแสดงว่าน่าจะมีพวก weapon ก็ถ้าใครดูดีก็จะคล้ายๆกับ Arise Crossover เนาะก็ไม่รู้ว่ามันจะทำดีกว่าหรือเปล่านะครับโดยธีมตัวนี้ก็ดูทรงจะมาคล้ายๆกันเลยนะเดี๋ยวเราลองต่อยให้ตายสักตัวได้ไหมโอ้นี่ใช่เลยนะครับ มีให้ลองปลุกด้วยนะ โอเค ถ้าปลุกตื่นก็จะเป็นแบบนี้นี่เองโอ้โหมาแบบ Arise Crossover เลยนะประมาณนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าตัวนี้จะเป็นยังไงในเกมภายใน Discord เดี๋ยวจะพาไปดูกันก่อนนะครับ เพราะว่ามีเพิ่มระบบธาตุด้วย ก็ถือว่าแอบน่าสนใจระดับหนึ่งนะครับ แต่อย่างที่บอกไปเนาะว่ามันดูลอยๆนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูว่าถ้ามันลงตัวเมื่อไหร่เนี่ยแบบนี้จะทำได้ดีไหมนะครับ ก็เดี๋ยวแป๊บสักครู่หนึ่งนะครับนี่เลยเนาะนี่จะเป็นหน้า Discord ของตัวเกมนะครับอยากให้มันชัดๆก่อน ชื่อนี่เลยโทษทีนะครับลืมเตรียมไว้นะ นี่ก็จะเป็น Discord ของตัวเกมเลยนะครับ โดยที่ o t e n Mark เขาเป็น owner เนาะตอนนี้ Direct โดนไม่ได้อยู่ในนี้แล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าปัญหาภายในเขามีอะไรกันเนาะทีนี้เขาก็จะมีบอกตามนี้เลยนะครับ มันจะเป็นล็อบบี้หรือว่าการ มี double dungeon นะครับ หรือ solo leveling เนาะทุกคนน่าจะเห็นแล้วว่ามีซงจินอูด้วยนะครับ นี่ปะเป็นธาตุไฟด้วยนะ ระบบธาตุในเกมนี้ถือว่าน่าสนใจนะครับ เพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยก็จะชนะธาตุแพ้ธาตุต่างกันนั่นเองเนาะ โดยที่เราดูง่ายๆเลยนะครับ ก็จะมีเป็นธาตุแสงกับมืดเนาะแล้วก็เป็นธาตุ น้ำธาตุน้ำเดี๋ยวนะมีน้ำแข็งด้วย เหมือนเกมนี้จะไม่มีดินนะครับ เปลี่ยนเป็นน้ำแข็งแทนหรือเปล่า อันนี้ไม่ชัวร์นะครับ นี่ดูเนาะ ก็จะเป็นไฟไม้ น้ำแข็งนะครับ นี่เนาะ เขาก็จะมีบอกว่าตัวไหนที่มันชนะธาตุแล้วก็แพ้ธาตุก็จะเป็นแบบนี้นั่นเอง ตัวที่แพ้ธาตุนะครับ ก็จะตีตัวที่เราแพ้เนี่ยเบาลงนะครับไป 23% หรือเปล่านะครับ แล้วก็ถ้าเราชนะธาตุก็จะตีแรงขึ้น 30% นั่นเองเนาะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ อย่างน้อยก็ไม่ลดถึงครึ่งหนึ่งนั่นเอง ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีเป็นคลิป trailer นะครับที่เขาปล่อยออกมาแล้วเนาะ แต่ว่าอันนี้เขาปล่อยทดสอบมาแล้ว แนะนำให้มาเล่นน่าจะดีกว่านะครับ นั่นอย่าโดนโฆษณาเลย ช่างมันไปนะครับ ใครอยากดูลองมาดูได้ใน Discord นี่ โดยที่ตัวเกมตอนนี้อย่างที่บอกไปเปิดได้แล้วนะครับ เข้ามาได้เลยไม่จำเป็นต้องมี tester เนาะ แต่ถ้าใครมี tester ก็น่าจะได้เล่นก่อนนะครับ แต่ส่วนตัวคิดว่าน่าจะ มี Early Access อีกรอบเนาะ แต่ อยากรอมากกว่านะครับ โอเคก็ประมาณนี้กันเนาะ เดี๋ยวเราไปดู map ต่อไปนะครับแหม map ที่กลับมาประกาศอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาปังหรือพังกันแน่นะครับแต่ก็หวังว่าจะทำให้ได้ดีเนาะ ก็คือ map
ใครกำลังมีปัญหาการ AFK ฟาร์มใน Roblox แล้วค้างหลุดกลางคัน แอป UgPhone ช่วยคุณได้ เพราะเป็นแอปที่เป็นระบบคลาวด์หรือเรียกให้เข้าใจง่าย คือแอปจำลองโทรศัพท์อีกเครื่องขึ้นมา แถมยังมีauto click ที่ไม่ทำให้หลุดจากการ AFK ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น หรือสะสมแต้มแลกเวลาฟรีได้ โดยแพ็กเกจที่ผมแนะนำจะเป็น GVP ราคาแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงวันละ 2 บาท ถ้าใครสนใจอยากลองใช้งาน สามารถโหลดผ่าน Google Play App Store หรืออย่าลืมใส่โค้ด 3TIMES เพื่อรับส่วนลด 20 บาทกันด้วยนะครับ
Anime Ranger X นั่นเองนะครับ และปัจจุบันตอนนี้ตัวเกมได้ทำการประกาศอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่บอกเวลาที่แน่นอนนะครับ ก็คือเขาบอกว่าอัปเดตในสัปดาห์นี้แน่นอนเนาะ โดยที่ของที่จะหายนะครับ ส่วนตัวคิดว่าก็น่าจะเป็นพวกบอสอีเวนต์นะครับ แล้วก็พวกของที่มันขึ้นว่า limited นะฮะนั่นแหละ อีเวนต์โตเกียวกูลเขาไม่ได้แจ้งอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ ตรงนี้เขายังเป็นข้อบกพร่องอยู่เนาะ พวก การสื่อสารเขาดูห่วยแตกมากนะครับ โดยที่ sneak นะครับมีเป็น Infinity Castle ที่เขาจะเอาเข้ามาเนาะนี่เลยนะครับเห็นปะ ก็จะมีเหมือน 3 ทางนะเขามีบอกอยู่ว่ากฎมีอะไรบ้างนะครับ มันดูสักหน่อยแล้วกันเนาะ นี่เขาบอกไว้นะครับว่าใน Infinity Castle เนี่ยจะมี 3 ทางเนาะนี่เลยนะครับ มันจะมีมอนสุ่มเกิดออกมาเนาะ ปึ๊บนี่เราสามารถเลือกปล่อยตัวละครได้นะครับ ตามทางที่มอนออกมาโดยที่การเป็นการกดปุ่มนะครับเห็นไหม แล้วนี่มันจะมีเป็น หน้า V ตรงนี้อยู่เห็นไหมทาง 1 ทาง 2 อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็เป้าหมายน่าจะเป็นการฆ่าบอส10 ตัวนะครับเพื่อที่จะเคลียร์ stage นั้นๆนั่นเองเนาะก็แปลว่าตัวไหน Full AV ก็อาจจะได้เปรียบกว่าหน่อยนะครับ อันนี้เลย เราก็จะมีเป็นเหมือน Objective ให้ฆ่าให้ตีด้วยหรือเปล่านะครับ ตรงนี้เห็นไหม นี่เลยนะขออนุญาตข้ามไปเลยนะเพราะไม่ค่อยมีอะไรสุดท้ายแล้วเกมเปิดมาเขาก็อาจจะแก้ก็ได้นั่นเองเนาะนี่เลยนะครับก็เลยรู้สึกว่าช่างมันไปนะครับเดี๋ยวรอเกมเปิดน่าจะดีกว่าเนาะ โดยที่ trailer ที่เขาปล่อยมาก็จะเป็นของ ตัวปิดเสียงไว้แล้วกันนะครับ Golden Wind Requiem นะครับ V หรือ Y น่าจะวินนะ นี่ก็เป็น Diablo กับโจลูโน่นะครับเกือบลืมชื่ออีกแล้ว ก็แอนิเมชันค่อนข้างดีนะครับหวังว่าในเกมจะเป็นอย่างนี้นะเพราะว่าอันนี้ทำ teaser มาอย่างดีแล้วนะ นี่เลยนะครับ เอ๊ะแอบเหมือน AI บูสีนะโทษทีนะครับ ประมาณนี้เนาะแล้วก็มีนี่เลยนะครับ ชื่อ พุชซี่เอ้ยพุชชี่พุชชี่ตัวทีนะครับมีพุชชี่ออกมาด้วยเนาะก็อย่างที่เราเห็นนะครับเป็นพุชชี่ร่าง Over Heaven หรือเปล่านะครับที่มีม้าเหมือนไม่ใช่ม้านะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วนวันอัปเดตนี้เดี๋ยวรอตัวเกมแจ้งก่อนแล้วกันเนาะส่วนของที่หายก็ซิดน่าจะหายแน่นอนแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะอะไรมาแทนนะครับใครที่รออัปเดตอยู่ก็ภายในสัปดาห์นี้แน่นอนนะครับถ้ามาอีกก็บิดอีกก็เรียบร้อยคนหดเหมือนเดิมเนาะโดยที่ตัวเกมตัวนี้จริงๆก็อยากบ่นนิดนึงเพราะว่าหลายๆอย่างก็ควรจะปรับปรุงนะครับเดี๋ยวเราดู sneak ในเกมนี้สักนิดนึงเนาะก็จะมีเป็นพวกพุชชี่นะครับแล้วก็มีเป็นไอ้ Stat Potential นี้อันนี้พาไปดูแล้วนะครับ ก็สรุปกันสั้นๆง่ายๆนะครับ map ที่ใกล้ๆเปิดเป็นแนว Simulator 1 map ก็คือ Anime Rising เนาะส่วนมันจะมีอีกแบบนึงก็คือ Anime Rush นะครับแต่ตัวนี้ยังไม่โผล่มานะครับเขาเพิ่งอยู่ในช่วง Access นะครับก็คือทำอยู่นั่นเองเนาะ นี่เลยเนาะแล้วก็จะมีเป็นนี่เลยนะครับ Map Simulator Anime Rising นะครับตัวนี้ ที่เป็นแนว Simulator เนาะใครที่ยังหาแบบ map อยากเล่นเบื่อ Arise Crossover ก็ลองย้ายมาเล่นแบบนี้ดูถ้าเกมเปิดนะครับแต่ตอนนี้อย่างที่บอกนะว่าให้ทำ quest อยู่นี่ อย่างที่ถ้าทุกคนดูดีๆแล้วเคยเล่นแชมเปี้ยนมาก่อนนี่เหมือนเป๊ะเลยนะครับแค่มันตีได้เนาะเหมือน Arise Crossover แล้วก็เป็นรูปแบบการชุบมอนนั่นเอง น่าจะดูตามด่านไม่น่ามีที่ให้เราไปสุ่มแล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีเนาะ โอเคนะครับส่วน Anime Ranger X นั้นก็เดี๋ยวรอดูวันประกาศนะใครรออยู่นะครับลองดูใน Discord ได้แต่ว่า เราน่าจะเห็นคนขึ้น stream อยู่แล้วถ้ามันอัปเดตนะครับหวังว่ามันจะดีนะหวังว่ามันจะกลับมาดีเหมือนเดิมนะ โอเคงั้นประมาณนี้กันนะครับในช่วง Tea Time News ของเราก็คงไม่มีอะไรมากเนาะเพราะว่ามาอัปเดตข่าวสารแบบสั้นๆง่ายๆนะครับไม่ค่อยมีอะไรเนาะณปัจจุบันตอนนี้มีเกมหลาย map มากนะครับที่อยู่ในช่วง process เขาเรียก process สิไป access หรือวะ process ที่แบบกำลังทำอยู่นะครับมันจะเป็น Anime Legend ที่บอกว่าจะเปิดเมษาแล้วก็ยังไม่เปิดนะครับแล้วก็เป็น Anime vs Zombie ตัวนี้เนาะถือว่าน่าสนใจมากนะครับเหมือนจะมีอีกหลาย map เลยนะแต่เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับว่า map ไหนเนี่ยจะประกาศอะไรบ้างเนาะ โอเคประมาณนี้กันนะครับ Anime Adventure ตอนนี้ก็ยังนิ่งอยู่เหมือนเดิมนะเผื่อใครยังตามอยู่นะครับไม่มีอะไรบ้างไปขวาการ remodel นั่นเองเนาะ สำหรับนี้นะขอชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดตามก็ดีนะครับก็ใครมีแบบไหนลองนำเสนอได้นะครับเดี๋ยวจะลองไปดูให้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ